ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้เดินทางไปส่งของไหนในโทษมื้อนี้
เกษมสุข
บ้านแสนสุขอยู่ไกลบ่
เกษมไปสาม เก้าโล
เกษมสุข บางเซาโลเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับในการเดินทางเนาะ วันนี้เราเดินทาง ส่งของหนองเต่าวัสดุ ก่อสร้างเด้อพี่น้อง ใครสนใจก็มาเอาเด้อครับเด้อ เอามาเบิกมาแย่งกันครับ ส่งไกลได้พี่น้องมาส่งไกลเด้อครับเด้อ ส่งไกลคักไกลแน่ละครับ ระยะทางก็ไกลหลายเติบนะครับ ส่งไปเรื่อยๆครับผมส่งไปเรื่อยๆ ส่งจนฮอดค่ำพุ่นละครับมื้อนี้ ฮอดค่ำฮอดแลงพุ่นละครับ ไปกับโชเฟอร์คนดัง <laughs> ไปกับโชเฟอร์คนดังนะครับวันนี้
ดังก็ไปก็มาล่ำครับ
<laughs> เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดไลค์กดแชร์
มาบอกการหมอลำก็ติดต่อได้
ต้องการหมอลำติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อเขา มาในเลข หมายเลขโทรผม
หมอลำ ลูกพระธาตุน้ำคนไทย
097 996 6467พี่น้องเขามาติดต่อได้งานลำใด งานลำงานแสดงใดพี่น้อง ได้ทุกตลอดเวลาพี่น้องเอ้ย <coughs> คลิปเป็นคลิปขนส่งครับพี่น้อง ส่งของครับคลิปส่งของ ส่งไปเรื่อยๆครับผมเข้าบ้านเครื่องอะไรพี่น้อง เครื่องใหญ่แล้วไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ บางเกษมไกลที่สุดเลยบางเกษม เอามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe ใบมะกรูดมะนาว เดี๋ยวเบิ่งหน้าโชเฟอร์ก่อน ได้หน้าโชเฟอร์เป็นไงวะหน้าโชเฟอร์ <laughs> เป็นจังซี่ที่หน้าโชเฟอร์
เป็นทีละ โอ้นมเว้ย
<laughs> คนรอ โชเฟอร์คนรอ พี่น้อง
สาวตอมเป็นเตอ
<laughs> สาวตอมไปเตอเลย โชเฟอร์คนรอนะครับ พี่น้องเขากำลังเห็นเงิน กำลังต่อเถิบต่อหยังอยู่พี่น้องเอ้ย
เงินเดือนบ่หลายดอก 25,000
เงินเดือนบ่หลายดอก 25,000
ขับรถ
<laughs> 25,000 เหลือ 20,000 กีบ
เหลือ 15,000
เหลืออยู่ 15,000 พี่น้องเอ้ย เห็นใจเพิ่นบ่ เงินเดือนก็ถืกๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นใจโชเฟอร์แหน่เด้อ เห็นใจโชเฟอร์แหน่ เห็นใจผู้พากย์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นใจผู้พากย์นำแหน่ เนี่ยเจ้าของช่องล่ะครับนี่
ผู้ใดอยากมาเก็บเงินก็มา
ผู้ใดอยากมาเก็บเงินก็มา
เก็บเงินอยู่
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาจัก 8 นาทีก็ได้ครับ
หาคนมาเก็บเงินอยู่
หาคนมาเก็บเงินอยู่เพิ่นว่า
เหล้ายาบ่สูบ บ่กิน
กินแต่หยัง
กินแต่ข้าวกับกับ
กินแต่ข้าวกับกับ <laughs> กินง่ายเนาะ กินง่ายๆ เด้อพี่น้อง
ลาบซี้นบ่ขาด
ลาบซี้นบ่ขาด กินได้คู่มื้อ
ได้คู่มื้อ ซอยจุ
ซอยจุแซ่บๆ พี่น้องไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ นี่ครับพี่น้อง พาเบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งถนนหนทางพี่น้อง ซอกซอย เส้นนี้เป็นไปจังไดมาจังได ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อิหยังก็กินนั่นแหละครับ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกดของเราด้วยครับเด้อ เดินทางไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ